สวัสดีค่ะเช้านี้ก็มาพบกับพี่มอสเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะได้ทำการเก็บอึพี่มอสเข้าสวนนะคะเพื่อที่จะไปเป็น หน้าดินนะคะปรับปรุงหน้าดิน เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะไปเอาอึพี่มอสเข้าสวนกันเลย เราก็จะเก็บกองๆกันไว้นะคะแล้วก็ จะเก็บเข้าสวนเพื่อที่จะทำให้มันเป็นหน้าดิน แล้ววัชพืชก็ไม่ค่อยขึ้นด้วยค่ะเวลาเราใส่อึพี่มอสเข้าไปเยอะๆวัชพืชนี่จะไม่ค่อยขึ้น ถ้าเราใส่ได้ เยอะยิ่งดีนะคะ จะได้ปรับปรุงหน้าดิน เราก็จะเก็บเป็นตะกร้าอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปโรย ไปโรย หน้าดินกัน น้องของเราก็ยืนกินแบบฟินๆเลยครับผม มอสกินแบบสบายเลยนะพี่มอสไม่ช่วยแม่เก็บอึเข้าสวนเลย นี่เราก็กำลังล่อน ล่อนล่อนตัดออกใหม่นะคะเพื่อที่ จะได้หยอดปุ๋ยแล้วก็ เอาอึพี่มอสนี่แหละค่ะเป็นหน้าดิน เราก็จะทำการ โรยแบบนี้นะคะ อันนี้มีประโยชน์มากถ้าเราโรยได้เยอะๆวัชพืชก็จะไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะห่างนะคะแม่ควานคิดว่า จะทำการปลูกใหม่ เราก็จะโรย โรยปิดหน้าดินอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆเลย โรยปิดหน้าดิน ส่วนฝั่งนี้แม่ควานก็ ปีที่แล้วก็ ใส่เต็มไปรอบหนึ่งแล้วค่ะนี่ ปีนี้ก็เริ่มหายอีกแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าหน้าฝนนี้ ใกล้ๆบ้านพี่มดจะไม่ค่อยกินนะคะหน้าแล้งไม่มีเหลือนะคะกินหมด อืมเหม็นเข้าหู อีกอีกหนึ่งเดือนนะคะอีกหนึ่งเดือนเราก็จะได้พันธุ์แล้วค่ะตรงนี้ อีกหนึ่งเดือนเราก็จะได้พันธุ์ ยิ่งยิ่งสูงเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งปลูกได้เยอะค่ะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีลำสักเท่าไหร่ อีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะอันนี้เราก็ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะเข้าไปด้วย ไม่งั้นหญ้าจะไม่เจริญเติบโต ถ้าไม่มีปุ๋ยเคมีนะคะเราไม่ไม่โรยเยอะค่ะปีนี้โรยนิดๆหน่อยๆเพราะว่าปุ๋ยราคาจะแพงมาก นี่ก็เป็นพี่มดสุดหล่อของเรา เราก็จะพยายามเก็บอึพี่มดเข้าสวนนะคะให้ได้เยอะที่สุด ก็จะจะเก็บเข้าช่วงประมาณเราเราตัดหญ้าออกใหม่ๆมันมันก็จะโรยได้ค่ะถ้าถ้าหญ้าขึ้นสูงแล้วมันมันโรยยากค่ะ พอตัดเสร็จเราก็จะรีบโรยอึพี่มดเข้าสวนเลยแถวแถวนี้พี่มดไม่กินแล้วค่ะหน้าฝน ข้างๆบ้านนี้น่าจะไม่กินแล้วค่ะเพราะว่า จะโชยกลิ่นอึตัวเองขึ้นมาแต่หน้าหน้าแล้งนี่ไม่มีเหลือ ก็จะพยายามปลูกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าช้างกินเยอะค่ะแต่ละวัน ถ้าจะให้เขากินก็ได้เป็นตันๆนะคะแต่ละวัน สำหรับช้างกิน ยกเว้นเราจะไม่มีอะไรให้เขากิน ถ้าให้เขากินเขาก็กินได้ทั้งวี่ทั้งวัน ตอนนี้พี่มดของเราเสียลงพุงแล้วค่ะ อ้วนตุปุตะปะ เหมือนพังเลยค่ะเหมือนแม่พังเลยไม่ใช่เหมือนพายเลยนะคะนี่อ้วนแบบแม่พังเลยพี่มด ท้องได้กี่เดือนแล้วนั่น ฮึอุ้ยอารมณ์ดี แล้วก็จะเก็บอึนะคะเข้าสวนต่อเลยนะคะ ก็กิจวัตรประจำวัน วันวันงานเยอะค่ะไม่มีเวลาว่างค่ะแม่ควาน บางทีเราก็ ล่อนวัชพืช ตัดหญ้า ช่วงว่างๆแบบนี้ก็จะเก็บอึพี่มดเข้าสวน ก็มือเปล่าค่ะไม่ได้ใส่ถุงมือหรอกเพราะว่าใส่ถุงมือแล้วมันรำคาญ มันหยิบอะไรไม่ค่อยสะดวก ก็แบบมือเปล่าๆนี่เลย แบบมือเปล่าๆเลยใส่ถุงมือมันมันหยิบไม่สะดวก ไปล้างมือเอา อาหารหมดอีกแล้วพี่มดบอกแม่แม่อาหารผมหมดอีกแล้ว มีส่งเสียงอีกมีส่งเสียงอีก ก็กินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละครับพี่มด หินนี่อันตรายหินนี่อันตราย ถ้าเอาไปเข้าสวนถ้าโดนเครื่องตัดนี้ มีจะเด็นเข้าตา เอาไปไว้ข้างๆจะได้ไม่ตัดโดน เมื่อวานตอนเย็นว่างเราก็ไปร่อนหญ้าไว้ให้กับพี่มด ตอนนี้เราก็เก็บเข้าไปเยอะแล้วค่ะบริเวณนี้แม่ควานเก็บเข้าไปเต็มแล้วนะคะนี่ อันนี้เต็มแล้ว ก็จะเก็บตามไปเรื่อยๆก็เก็บทุกวันแหละค่ะเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เต็มจากตรงนี้แล้วก็ไปเก็บเข้าสวนใหม่อีก นี่เลย อันนี้เต็มแล้วค่ะนิ้ววัชพืชขึ้นเต็มเลย ถ้าเรามานั่งเอาหุ่นนี้ก็ไม่เสร็จง่ายๆเราก็ต้องใช้เครื่องตัดหญ้า ตัดเอาเลยพอหญ้าขึ้นเราก็จะโรยปุ๋ย หญ้านี้จะขึ้นเร็วมากค่ะวัชพืชนี่จะขึ้นไม่ทัน ถ้าต้นหญ้ามันมันแน่น ถ้าต้นหญ้าห่าง วัชพืชขึ้น แน่นแน่นอน ตรงนี้เราก็จะทำการตัดนะคะตัดใหม่หมดเลยเพื่อที่จะให้หญ้าขึ้นในช่วงหน้าฝน ก็อย่าลืมติดตามนะคะพลายมอสควาญหญิง ติดตามช่องเล็กๆให้กับพี่มดด้วยนะคะกดแชร์กดสับ ติดตาม พี่มดสุดหล่อ ด้วยนะคะ ก็ยังเป็นสายหนีบนะคะ เหมือนเคย เนาะพี่มด สายหนีบเหมือนเคยครับแม่ ก็ กราบขอบพระคุณนะคะอย่าลืมติดตามพี่มด พลายมอสควาญหญิงช่องเล็กๆโปรดกดสับ กดเป็นกำลังใจกดกระดิ่งกดสับให้กับพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะคลิปนี้ต้องขอกราบสวัสดีค่ะ